สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการลบประวัติการค้นหา แล้วก็ประวัติการรับชมหรือว่าประวัติการดูวิดีโอ อย่างแรกก็ให้เราเข้ามาที่แอป YouTube ก่อนเลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ประวัติการค้นหาคืออะไรก็คือประวัติที่เราใช้ค้นหาตรงนี้นะคะ ที่เราพิมพ์คำต่างๆ เข้าไปตรงนี้เขาก็จะมาปรากฏให้เราแถบตรงนี้แล้วเราต้องการที่จะลบประวัติการค้นหาต่างๆ อาจจะเป็นเพราะความเป็นส่วนตัวหรือว่าไม่ต้องการให้ใครที่ใช้เครื่องร่วมกับเรามาเห็นนะคะว่าเราค้นหาหรือว่าดูอะไรมั่งอะค่ะ ตรงนี้สามารถลบได้กับทุกอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ประวัติการเข้าชมคืออะไร เดี๋ยวให้เราแบ็กออกไปนะคะ ส่วนประวัติการเข้าชมหรือว่าประวัติการดูวิดีโอของเราให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะคะ คลังวิดีโอตรงนี้ค่ะ ประวัติการเข้าชมเขาจะปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงแถบตรงนี้ เขาก็จะเรียงให้เราตามล่าสุดที่เราดูนะคะ ตรงแถบตรงนี้ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะคะ ประวัติการเข้าชมลองคลิกเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะปรากฏมาให้เราตามวันเวลาที่เรารับชมค่ะ ส่วนวิธีการลบประวัติของทั้งสองอย่าง ง่ายมากๆ ให้เพื่อนๆแบ็กออกไปก่อนนะคะ ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้มาเลือกที่การตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ในส่วนหน้าการตั้งค่าให้เพื่อนๆมาที่ประวัติและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในหน้าประวัติและความเป็นส่วนตัวเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ ล้างประวัติการดูล้างประวัติการดูของบัญชีนี้ จากทุกอุปกรณ์ การดำเนินการนี้จะล้างประวัติการดูเรื่องราวด้วย ก็ให้เราคลิกตรงนี้เลยค่ะ ระบบก็จะถามเราใช่ไหมคะตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้เรามาเลือกที่ล้างประวัติการดูนะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะเป็นตัวนี้ค่ะ ล้างประวัติการค้นหา ล้างการค้นหาของบัญชีนี้ ออกจากอุปกรณ์ทั้งหมดก็ให้เราเลือกตัวนี้ค่ะ ระบบก็จะถามเราใช่ไหมคะ เราก็มาเลือกที่ล้างประวัติการค้นหาตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้เราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปนะคะ แล้วก็ให้มา refresh ครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ ประวัติการเข้าชมต่างๆ เขาก็จะหายไป รายการนี้ไม่มีวิดีโอ เพราะว่าเราล้างไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมาคลิกที่รูปแว่นขยายค่ะ ประวัติการค้นหาก็เช่นกันค่ะ เขาก็จะหายไป คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการล้างหรือว่าลบประวัติการค้นหา รวมถึงประวัติการเข้าชมหรือว่าดูวิดีโอจากแอป YouTube ของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้ใครที่ต้องการลบประวัติทั้งสองอย่างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ